ดีครับ ผมดอทครับจากดีพนรัตน์1999 นี่คือ Toyota Vios แต่งเต็มมาก ตอนนี้มาดูข้างหน้ากันก่อน ไฟหน้านะโลโก้โครเมียมต่างๆ ไม่มีตำหนิเลย แล้วก็ที่ครอบไฟสปอตไลท์นะครับ อยู่ครบหมดไม่มีแตกหักแล้วก็ดำเมี่ยม ไม่ได้ลงน้ำยาดำๆมานะครับดำแบบนี้เลยลูกค้า รักษามากนะรถคันนี้อยู่ในร่มตลอดเลยนะ แล้วก็โป่งสวยนะไม่มีเบียดแล้วก็ช่องไฟตรงเป๊ะเลยนะ กระจกมองข้างเนี่ยครับไม่มีเบียดเลยแล้วก็ไม่มีแตกลายงาเลยนะ โอเคนะครับ อันนี้ด้านข้างนะท้ายไม่มีห้อยนะ ไม่มีห้อยเลยนะครับเนี่ยเป็นตัว G เครื่อง 1.5G นะปี 2013 เกียร์ออโต้ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งเลยโลโก้อยู่ครบหมด G Vios โลโก้โครเมียม แล้วก็ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งนะไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านใน ด้านหลังเนี่ยชุดแต่งบวกกับท่อเนี่ยท่อซิ่งเนี่ยทรง JS Racing เนี่ย หลายคนน่าจะไม่รู้จัก JS Racing มันดังช่วงของผม แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่า JS หรือเปล่านะ แต่ทรงกับปลายเนี่ยประมาณแบบนี้เลยนะฮะ ด้านหลังเนี่ยเป็นเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยสำหรับใครที่บ้าเครื่องเสียงหรือชอบ เครื่องเสียงตามงานโชว์เนี่ยคันนี้แม่งโคตรคุ้ม นะฮะ จัดมาเต็มๆเลยสำหรับคนที่ชอบนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะ อันนี้มีกล้องให้นะ กล้องหลังให้ 1 ตัวนะครับอันนี้ทรงก็สวยเหมือนกัน นะครับ รถทรงสวยมาก โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ รถเนี่ยไม่ได้เตี้ยมากถึงขั้นเวลาเจอลูกคลื่นเนี่ย เราจะต้องเลื้อยนะครับ หรือว่าหลบลูกคลื่นนะครับ อันนี้สามารถผ่านไปได้ปกติเลยนะครับ ไปหุ้มมานะฮะ ไปหุ้ม หนังมานะครับ แต่ถ้าคุณไม่พอใจเนี่ย คุณสามารถเอาออกได้ เพราะเขาไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนเบาะหรืออะไร เขาแค่เอาตัวหนังเนี่ยหุ้มไปนะครับ แล้วก็ไม่มีขาด แล้วก็อันนี้เป็นวิทยุ นะเปลี่ยนมาใหม่เลยนะ เป็นจอ iPad เลย แล้วก็ด้านล่างเนี่ย เป็นตัวเล่นเครื่องเสียงนะครับ ฟิล์มติดให้ใหม่เลยนะฮะ ฟิล์มติดให้ใหม่รอบคัน แล้วก็แผงประตูเนี่ย สภาพดีรอยขีดข่วนไม่มีไม่ได้ลงน้ำยาดำๆนะครับ แล้วก็ลำโพงด้านล่างไม่มีแตกหัก ไม่มีคราบขี้ดินทำไมผมเน้นคราบขี้ดินเพราะมันอยู่ล่างสุดไง ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเจอดินแดงหรือเจอดินอะไรเนี่ย สังเกตลำโพงก่อนจะมีคราบติดเยอะเลย อันนี้ไม่มีเลยนะฮะ โอเค ไปด้านหลังกันต่อขาติดมาเป็นลำโพงตรงนี้นะครับ แล้วก็มีของเดิมอีกด้านล่างนะฮะ แล้วก็สภาพเอาจริงๆคันนี้รถใช้แค่คนเดียว ข้างหลังนี่ก็หุ้มเหมือนกัน คุณลองสังเกตดูเบาะเนี่ย จะไม่มีขาดเลยนะฮะ แล้วก็ดำเมี่ยมเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สภาพดีนะ อันนี้ติดมาให้แล้วก็รอยขีดข่วนไม่มีลำโพง ไม่มีแตก ไม่มีทะลุ ไม่มีคราบดินหรือคราบดินแดงติดเลยนะ เบาะเนี่ยสวย ไม่มีขาดเลยหนังนะฮะหนังไม่มีขาดแล้วก็อย่างที่บอกถ้าไม่ชอบก็ถลกออกมานะ ก็จะเจอสภาพเดิมๆ ซึ่งก็ไม่มีขาดอยู่แล้วนะครับ สภาพปีกไม่มีล้มเลยนะครับ แล้วก็เชิงบันไดอะไรปกติเลยนะครับ แล้วก็มาดูแผงประตูกัน แผงประตูเนี่ยสภาพก็ดีนะ รอยขีดข่วนไม่มีลำโพงต่างๆ ไม่มีทะลุเลยนะครับ แล้วก็อยากให้ดูตรงนี้หน่อยพวงมาลัย พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีลอกเลย ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ถือว่าสภาพดี แล้วก็ความเจ๋งอยู่ที่อีกอย่างหนึ่งก็คือผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ก็คือคุณมีเงินเดือนแค่ 14,000 บาทเนี่ย คุณสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะ แล้วก็ขายเนี่ยอยู่ที่ 287,000 บาท ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะ ภาพห้องเครื่องนะครับ โอเค อันนี้คือเนี่ยไฟนะครับ ตรงนี้ใครที่เล่นพวกเครื่องเสียงเนี่ย คุณจะต้องติดไอ้ตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อให้ไฟเนี่ยมันไม่มีปัญหานะฮะไม่ดับให้ไฟเนี่ยหล่อเลี้ยงระบบไฟในรถยนต์พอนะครับ โอเค ฝาไม่มีแตกหักเลยนะดำเมี่ยมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูรอยอาร์คกันรอยอาร์คเนี่ยอยู่ครบเลยเนี่ยอยู่ครบเลยรอยอาร์คเนี่ยนะตรงเนี้ยที่จุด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 อย่างเงี้ยอยู่ครบเลยนะแม้กระทั่งข้างในสุดเนี่ยนะตรงเนี้ยก็อยู่ครบเหมือนกันนะครับ โอเคแล้วมาดูคานหน้าคานหน้า อันนี้คือคานหน้าที่สวยมากนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนใหม่เลยต่อให้พลาสติกตรงเนี้ยกันอยู่เนี่ยเราก็ดูออกนะฮะดูดิเดิมๆเลยเดิมๆเลยแบบเนี้ยนะครับ ตรงนี้ก็ของเดิมของเดิมของเดิมนะ เดิมมากนี่ดูดิ แล้วก็ตรงนี้นะนี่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 เดิมหมดเลย อันเนี้ยตัวอย่างของแก้มที่ไม่เคยถอดออก ผมไม่ค่อยอยากจะใส่ใจแก้มเท่าไหร่เพราะมันสามารถถอดเปลี่ยนได้ สิ่งที่คุณต้องใส่ใจก็คือพวกนี้นะครับ เพราะพวกนี้ถ้าโดนชนไปเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้นี่คือเครื่อง 1.5 นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครสนใจคันนี้โทรมาเลย 0815198985 พี่พรรณดีพนรัตน์1999 0813142568 K มอนรัตน์ Line ID @WGY0880D อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์แล้วก็มาลองขับได้ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะ ใครอยากจะเอารถมาแลกก็เอามานะฮะ แล้วก็ยังย้ำเหมือนเดิม 287,000 บาท โคตรคุ้มคุณได้สภาพอย่างนี้ไป ผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ